สวัสดีครับ ผมสอง I slong Chanel นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยมาแกะกล่องสินค้านะครับ ที่ผมได้สั่งมาจาก Facebook นะครับผม เดี๋ยวนะครับเราจะมาดูกันนะครับผมว่าข้างในกล่องเนี่ยจะเป็นสินค้าอะไรนะครับผมแล้วก็หน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ อันดับแรกนะครับผมเราก็มาดูแพคเกจจิ้งกันก่อนนะครับ ก็นี่นะครับมาในถุงพลาสติกนะครับผม สีเหลืองนะครับ อ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับ ว่าข้างในจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับผมนี่นะครับ สภาพภายนอกก็โอเคนะครับ ไม่มีบุบสลายแตกหักนะครับผม อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับผมว่าข้างในมันคืออะไรนะครับ นี่ครับผม ข้างในมันก็คือเครื่องเจียสายอ่อนนั่นเองนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตาของมันนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เอฟ ซี นะครับ นี่นะครับ ภายในกล่องนะครับที่บรรจุมาให้นะครับผมก็จะมีคู่มือนะครับผมแล้วก็จะเป็นหัวดอกอ่าดอกเจียต่างๆนะครับ แล้วก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะสายเจียสายอ่อนนะครับผมนี่นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะนะครับ เดี๋ยวนะครับก่อนที่เราจะไปทดสอบเครื่องกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยไปพบกับข้อมูลโดยสังเขปของเครื่องตัวนี้ก่อนนะครับสำหรับเครื่องเจียร์อเนกประสงค์ตัวนี้นะครับผมก็มีชื่อยี่ห้อว่า NEW BOLIC นะครับ ส่วนรุ่นของเจ้าเครื่องเจียร์ตัวนี้ก็คือ ดี แปด อาร์ หกห้าแปด นะครับ เครื่องเจียร์อเนกประสงค์ตัวนี้นะครับผมมีความเป็นทันสมัยมากนะครับ แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานเจียงานขัดหรืองานตัดแต่งอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เราก็สามารถใช้เครื่องเจียร์ตัวนี้ได้เลยนะครับ ดอกเจียร์ที่ใช้กับเครื่องเจียร์ตัวนี้เนี่ยก็เป็นดอกขนาด สาม มิลและ สามจุดสอง มิลนะครับ และนี่ก็คือปุ่มปรับระดับความแรงนะครับผมก็ปรับได้ถึงเลเวลหกเลยนะครับ ก็คือแรงสะใจกันไปเลยทีเดียวนะครับผมอ่านะครับผมหลังจากที่เราได้ดูข้อมูลนะครับ แล้วก็สเปคของเจ้าเครื่องเจียร์ตัวนี้แล้วนะครับผมคราวนี้นะครับเราก็มาดูอุปกรณ์นะครับผมที่เขาให้มาในตัวอ่าเครื่องเจียร์ตัวนี้เลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมก็จะมาในกล่องเคสพลาสติกนะครับผม อ่าอย่างหนาเลยนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็นะครับ มาพร้อมกับดอกเจียนะครับต่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันแรกนะครับผมอันนี้คือประแจนะครับประแจที่ใช้สำหรับ ขันนะครับผมเวลาเราเปลี่ยนหัว หัวเจียนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นหัวขัดเพชรนะครับ นี่นะครับหัวขัดเพชรก็มีมาให้สามดอกนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นใบตัดเหล็กนะครับผมก็จะมีมาให้สามใบนะครับ ชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นชุดขัดงานไม้นะครับผมแล้วก็ชุดขัด เหล็กหรือสแตนเลสนะครับผมให้เกิดความเงางามนะครับ นี่นะครับ เรามาดูวิธีการใช้เจ้าเครื่องเจียตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับผม อันดับแรกนะครับผมหลังจากที่เราเสียบปลั๊กไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาดูนะครับผมว่าปุ่มเปิดมันอยู่ตรงไหนนะครับ นี่นะครับสวิตช์ปิดเปิดจะอยู่ด้านนี้นะครับผม จะเป็นด้าน ด้านซ้ายนะครับผมของตัวเครื่องนะครับ นี่นะครับสวิตช์ปิดเปิด นี่ นะครับ ปุ่มปรับระดับนะครับผมอ่าก็จะอยู่ตรงด้านนี้นะครับ สามารถปรับระดับได้ถึงหกระดับนะครับหนึ่งนะครับสองนะครับสาม เนี่ย สี่นะครับห้าแล้วก็หกนะครับผม นี่นะครับตามความแรงที่เราต้องการเลยนะครับผม จุดนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มล็อก ล็อกอ่า หัวนะครับ ที่เราจะใช้ใส่ดอกดอกสว่านนะครับผมดอกเจียนะครับ เนี่ยนะครับ เวลาเราเราจะเปลี่ยนเนี่ยเราก็ต้องกดปุ่มนี้เพื่อล็อกไว้นะครับผมเหมือนอ่าสว่านทั่วไปเลยนะครับที่เราใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานเบื้องต้นเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมถ้าเราจะใช้หัว ชนิดไหนก็ตามนะครับเราก็แค่หมุน นะครับ ตัวจับนี้ออกมานะครับผมแล้วก็ใส่ดอกที่เราจะใช้เข้าไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หมุนกลับเข้าไปนะครับ นี่ นี่ แค่นี้นะครับก็อยู่แล้วนะครับผมอันนี้เราก็ลองเปิดดูนะครับ นี่ครับ นี่ก็ได้แล้วนะครับผม เวลาเราจะเปลี่ยนนะครับผมก็กดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ใช้ประแจนะครับ หมุนออกมานะครับนี่ถอดออกมาอย่างนี้นะครับ นี่เท่านี้ก็ ใช้งานได้แล้วนะครับผม ดอกตัวนี้นะครับก็จะเป็นดอกขนาด สามมิลนะครับผมแล้วก็เครื่องตัวนี้เนี่ยรองรับดอกนะครับขนาดสามมิลและก็ สามจุดสอง มิลนะครับ ต่อไปนะครับผมเรามาดูการต่อชุดสายอ่อนนะครับเข้ากับเครื่องเจียนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมข้างใน สายอ่อนเนี่ยมันก็จะมี ตัวเขาเรียกแกนข้างในมันนะครับผมเราต้องดึงออกมาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็กด นี่นะครับกดล็อกไว้นะครับผม แล้วก็ หมุนตัวนี้นะครับ เพื่อเอาแกนเนี่ยใส่เข้าไปข้างในนะครับแล้วก็หมุนล็อกไว้นะครับผม นี่นะครับประมาณนี้นะครับผม จากนั้นก็ปิดนะครับ นี่นะครับ เท่านี้นะครับเครื่องของเราก็พร้อมใช้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับเครื่องเราก็พร้อมใช้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราลองปรับระดับความแรงดูนะครับว่ามันจะปรับได้หรือเปล่านะครับ โอ้ได้อยู่นะครับ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นการแกะรีวิวนะครับผมแล้วก็ทดสอบเครื่องเจียไปในตัวด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เอาเครื่องเจียไปใช้งานจริงๆนะครับผมแต่หลังจากที่ได้แกะรีวิวไปแล้วนะครับได้ทดสอบเบื้องต้นไปแล้วเนี่ยก็มองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ดีถึงดีมากเลยนะครับผมก็เครื่องนี้เนี่ยผมซื้อมาในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมก็สั่งจาก Facebook นะครับ ก็สำหรับเพจที่ เจ้าเครื่องขายเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ให้นะครับผม ก็ สำหรับ การรีวิวครั้งนี้เนี่ยครับผมก็เป็นการรีวิวแบบบ้านๆนะครับผมก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับผมกด Subscribe นะครับติดตาม ชมกันเยอะๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็รอติดตามชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ